สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 3 สิงหาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 4 คนดิฉันนีที่การกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ จะคุยกันหลากหลายประเด็นเลยตั้งแต่สถานการณ์วิกฤตโควิดทั่วโลก เรื่องฟีลกู๊ดในโอลิมปิกนะคะ และจะปิดท้ายกันด้วยคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์เลี้ยงเมื่อคู่รักนั้นเลิกรากันนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ แต่ไปที่สถานการณ์โควิดกันสักนิดนึงในระหว่างที่ 96 ประเทศทั่วโลกกำลังเจอกับโควิดกลายพันธุ์เดลต้าระบาดหนักนะคะ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญออกมาเร่งศึกษาวิจัยค่ะ เพื่อหาคำตอบกันว่าโควิดกลายพันธุ์เดลต้านั้นรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นจริงหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นรายงานมาจากรอยเตอร์โดยอ้างเอกสารภายในของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC นะคะ ที่เปิดเผยมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ออกมาระบุว่าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้าที่พบครั้งแรกในอินเดียน่าจะมีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ที่พบก่อนหน้าจริง โดยข้อสังเกตดังกล่าวนั้นไปอ้างอิงจากงานวิจัยในแคนาดา สิงคโปร์ และสกอตแลนด์นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ได้รับไวรัสเดลต้านั้นมีโอกาสสูงกว่าที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเมื่อเทียบกับผู้ป่วยโควิดในช่วงแรกเริ่มของการระบาดนะคะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็กลุ่มตัวอย่างนั้นจะต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในรัฐโคโลราโดนั้นเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่างานวิจัยจากประเทศจีนยังบ่งชี้นะคะว่าไวรัสเดลต้าที่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์นั้นสามารถที่จะขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นถึง 1,000 เท่า ซึ่งนั่นหมายความว่าการระบาดรอบล่าสุดนี้จะมีอันตรายในระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตสาธารณสุขนี้ขึ้นมานะคะ ขณะเดียวกันในวันจันทร์ฝากฝั่งสหรัฐนะคะวุฒิสมาชิกลินซี่แกรมสังกัดรีพับลิกันจากเซาท์แคโรไลนาประกาศในวันจันทร์ว่าเขาตรวจพบว่าติดโควิดนะคะ แม้ว่าเขาจะได้รับวัคซีนโควิดไปแล้ว แต่ว่าทางสวแกรมเนี่ยเริ่มมีอาการก็คือเริ่มมีไข้ตั้งแต่วันเสาร์และเริ่มกักตัวสังเกตอาการ 10 วันนับจากนี้นะคะ เขาบอกว่า รู้สึกดีใจมากที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว เพราะถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ย เขามั่นใจว่าอาการน่าจะหนักกว่าที่เป็นอยู่มากทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ จากสหรัฐนะคะ ขยับไปที่สรุปประเด็นสถานการณ์โควิดทั่วโลก เชิญคุณรัตพลเลยค่ะ
ครับผมไปหลายประเทศเลยนะครับ เริ่มที่ใกล้บ้านเราก่อนที่เมียนมานะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวจากกลุ่มองค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม 16 แห่งนะครับ ออกแถลงการร่วมเตือนนะครับว่า อาจจะเกิดหายนะทางมนุษยธรรมในเมียนมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยโรคโควิด -19 เนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็การระบาดนั้นรุนแรงเพิ่มขึ้นครับแถลงการที่เปิดเผยในวันจันทร์นะครับระบุว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในเมียนมา60%นะครับ เสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วเพียงเดือนเดียวนะครับขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงที่ผ่านมานะครับแถลงการฉบับนี้ระบุด้วยนะครับว่าสถานพยาบาลในหลายแห่งนะครับเช่นรัฐคะชินเมืองมันทะเลแล้วก็นครย่างกุ้งยังคงปิดตัวจากโลกภายนอกนะครับเนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์เผชิญกับความรุนแรงแล้วก็ภัยคุกคามนะครับโดยแพทย์กว่า 400 คนและพยาบาล 180 คนนั้นถูกออกหมายจับนะครับตั้งแต่ที่กองทัพเมียนมานั้นยึดอำนาจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ไปกันต่อเลยครับแคนาดาครับคือข่าวถัดไปของเรานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหน่วยงานด้านสาธารณสุขของแคนาดาระบุในแถลงการว่ามีผู้ถูกปรับเป็นเงินฮะคนละ 20,000 ดอลลาร์เนื่องจากว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนและการตรวจไวรัสก่อนเดินทางรวมถึงไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เรื่องการกักตัวด้วยพูดง่ายๆว่า ไม่ปฏิบัติตามกฎแล้วก็ยื่นใบประวัติฉีดวัคซีนปลอมนะครับ ส่วนที่อังกฤษนะครับหนังสือพิมพ์ The Telegraph นะครับรายงานว่ารัฐบาลนั้นจะเริ่มให้วัคซีนเข็มบูสเตอร์แก่ประชาชน 32 ล้านคนนะครับในต้นเดือนกันยายนนี้นะครับโดยประชาชนนั้นสามารถรับวัคซีนเข็มนี้ได้ที่ร้านขายยา 2,000 แห่งโดยหวังนะครับว่าจะฉีดให้กับประชาชนได้ตามเป้าภายในเดือนธันวาคมนะฮะ มาดูสถิติการฉีดวัคซีนของอังกฤษสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่ในอังกฤษอย่างน้อย90% เนี่ยได้รับอย่างน้อย1เข็มแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามมี60% ของประชากรอายุ 18 ถึง 30 ปีที่ฉีดแล้วอย่างน้อย1เข็มนะฮะคือถ้าอายุต่ำลงมาเนี่ยปรากฏว่าจำนวนประชากรฉีดวัคซีนน้อยกว่าคนที่อายุมากนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับคือที่เยอรมนีนะครับทางกรุงเบอร์ลินนะครับมีผู้ประท้วงหลายพันคนนะครับที่เดินขบวนต่อต้านมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 เมื่อวันอาทิตย์นะครับมีผู้ประท้วงราว 600 คนที่ถูกควบคุมตัวหลังปะทะกับตำรวจตามรายงานของ สำนักข่าว Associated Press นะครับแม้ว่าเยอรมนีนั้นจะผ่อนคลายมาตรการข้อบังคับในเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ก็ยังคงรักษา การแบนการชุมนุมหรือว่าการห้ามการชุมนุมขนาดใหญ่นะฮะโดยยอดผู้ป่วยของโควิด -19 ยังคงต่ำแต่ว่าก็ยังมีทิศทางที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับเยอรมนีนั้นมียอดผู้ป่วยใหม่ 2,100 คนนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากกว่ายอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 500 คนนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อสะสมนะฮะ 3,800,000 คนแล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้น 92,000 คนครับคุณอิทธิการ
มันเป็นสถานการณ์ที่เราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศทั่วโลกกันเลยนะคะเอาละค่ะขยับไปที่คาบสมุทรเกาหลีกันต่อนะคะเราได้เห็นท่าทีของฝั่งเกาหลีใต้ที่เริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือขึ้นมาอีกครั้งในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะคุณจำเริญคะ
ก็เป็นท่าทีเรียกว่ายื่นช่อมะกอกให้นะครับสัญญาณสันติภาพจากเกาหลีใต้แต่ว่าก็มีท่าทีกลับมาก็เหมือนกับว่าเป็นการ แสดงท่าทีหรือว่าให้อ่านกันจากเกาหลีเหนือเหมือนกันอย่างเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ คิมโยจองน้องสาวซึ่งก็ได้เห็นภาพกันหลายครั้งนะครับว่าเป็นคนที่มีบทบาทโดดเด่นอยู่เคียงคู่คิมจองอึนหลายครั้งก็คราวนี้คิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนเนี่ยออกมาแถลงผ่านสื่อรัฐบาล ของเกาหลีเหนือเตือนเกาหลีใต้ว่าการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐ นะครับซึ่งตามกำหนดจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมีผลต่อความพยายามที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสองเกาหลีได้นะครับก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาก็นักวิเคราะห์ก็ขี้สงสัยนะครับก็บอกว่าเอ๊ะท่าทีของเกาหลีเหนือที่ว่าเนี่ยจะแสดงถึงความจริงใจของเปียงยางที่จะกลับมาเปิดความสัมพันธ์กันจริงหรือว่าเป็นการแสดงท่าทีที่เรียกว่าตีวัวกระทบคลาดเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เกาหลีใต้คล้ายๆว่า ยอมทำอะไรแบบว่าง่ายๆเกินไปคือก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาก่อนแล้วว่าทางเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยยอมกลับมาเปิดช่องทางการสื่อสารแบบฮอตไลน์ที่พรมแดนกันอีกครั้งหลังจากที่ถูกเกาหลีเหนือยกเลิกไปฮอตไลน์นี่ก็เป็นทั้งฮอตไลน์ทางทหารและก็ฮอตไลน์ทางติดต่อทางการทูต ในครั้งนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองกันว่าการที่เกาหลีเหนือกลับมาเปิดฮอตไลน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งก้าวเล็กๆในความพยายามที่จะกลับมาฟื้น การเจรจากับเกาหลีใต้ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเจรจาในระดับใหญ่มากขึ้นก็คือการอาจจะนำไปสู่การหารือกับสหรัฐได้ซึ่งต้องยกเลิกไปนะครับแต่อย่างที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้อุปสรรคสำคัญของการที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ยังมีอยู่3อย่างหนึ่งนั้นก็คือการซ้อมรบร่วม ที่เกาหลีใต้มีกับสหรัฐซึ่งตามข่าวก็บอกว่าทางกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็บอกว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการช่วงเวลาการซ้อมรบจำนวนทหารและรายละเอียดเพราะว่าจะต้องปรึกษาหารือหาข้อสรุปที่ชัดเจน และเท่าที่ผ่านมาสหรัฐตอนสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยอมลดระดับการซ้อมรบร่วมอันนี้ลงมาเพื่อจะให้ไม่สร้างความตึงเครียดหรือว่าเป็นการยั่วยุกับเกาหลีเหนือเท่าไหร่อันนั้นอันที่หนึ่งอุปสรรคที่สองอย่างที่มีการรายงานไปแล้วคือว่าเทอมหรือวาระการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดี เกาหลีใต้คนปัจจุบันเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งก็มองกันว่าถ้าเผื่อผลักดันไม่สำเร็จแล้วพรรคที่มีแนวทางอนุรักษ์นิยมที่แข็งกร้าวขึ้นมาเนี่ยโอกาสจะญาติดีกับเกาหลีเหนือจะยิ่งน้อยลง อันที่3คือมาตรการลงโทษที่นานาชาติใช้กับเกาหลีเหนืออยู่ ซึ่งก็คิดว่าเกาหลีเหนือก็พยายามจะหาช่องทางที่จะให้มีการผ่อนคลายมาตรการลงโทษนี้ก่อนที่จะกลับสู่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีตัวแปรยังมีปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าท่าทีล่าสุดก็คือว่าน้องสาวของคิมจองอึนก็ออกมาเหมือนกับว่าขู่บอกว่าการซ้อมรบเนี่ยจะ ทำลายเยื่อหรือความไว้เนื้อเชื่อใจนะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญบางรายก็บอกว่าอันเนี้ย อาจจะเป็นท่าทีของเกาหลีเหนือที่พยายามจะสร้างความเป็นต่อพยายามผลักดันให้ เกาหลีใต้ไปคุยกับสหรัฐเพื่อลดท่าทีแล้วก็ผ่อนปรนมาตรการลงโทษต่างๆในขณะที่ เกาหลีเหนือก็พยายามที่จะหาทางที่จะกลับสู่โต๊ะเจรจาอีกครั้งครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อเลยนะคะขยับไปที่จีนกันสักนิดค่ะมีความคืบหน้าของเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่นั่นด้วยใช่ไหมคะคุณคมสันคะ
ครับล่าสุดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สครับรายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมในมณฑลเหอหนานตอนกลางของประเทศจีนเพิ่มขึ้นเป็น 302 รายแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่ายอดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่รายงานไว้อยู่ที่ 99 ราย เมืองเจิ้งโจวนะครับเมืองหลวงของมณฑลเหอหนานที่มีประชากร 12 ล้านคนรายงานยอดผู้เสียชีวิตสูงที่สุดครับ 292 รายนะครับโดยจำนวนนี้รวมถึงผู้เสียชีวิต 14 รายขณะที่ทางรถไฟใต้ดินถูกน้ำท่วมทั้งนี้ครับมีผู้เสียชีวิตในบริเวณรถไฟใต้ดินโรงรถและก็อุโมงค์ทางรถไฟในเมืองเจิ้งโจวทั้งสิ้น 39 ราย เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่เมืองเจิ้งโจวมีปริมาณน้ำฝนถึง 617.1 มิลลิเมตรในช่วงเวลาเพียง 3 วันนะครับซึ่งเป็นปริมาณที่ใกล้เคียงกับปริมาณฝนตกที่เฉลี่ยทั้งปีที่ปกติอยู่ที่ราวๆ 640.8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสียหายไปทั่วเมือง ทางการจีนระบุเมื่อวันจันทร์นะครับว่าผู้สูญหายในมณฑลเหอหนานตอนนี้มีอย่างน้อย 50 รายในขณะที่มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของมณฑลเหอหนานครับสูงถึง 114,270 ล้านหยวนหรือมากกว่า 580,000 ล้านบาท สภารัฐกิจของจีนครับระบุว่าจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อสืบสวนภัยพิบัติในเมืองเจิ้งโจวครั้งนี้ครับแล้วก็จะนำตัวเจ้าหน้าที่ที่ละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ให้รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งอ้างอิงตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณคมสันคะแต่เรายังอยู่กันที่จีนกันต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีโอลิมปิกฤดูร้อนกันอยู่แต่ว่าเดี๋ยว8สิงหาคมนี้ก็จะสิ้นสุดลงแล้วนับต่อไปอีกสัก6เดือนนะคะก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยจีนก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวทีนี้เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในจีนได้ออกมาแสดงความกังวลนะคะแล้วก็ออกโรงเตือนเรื่องความปลอดภัยของผู้สื่อข่าวต่างชาติที่นั่นด้วยนะคะท่ามกลางหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในจีนตอนนี้เหตุผลสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรคะคุณจำเริญคะ
ก็ในขณะที่มหกรรมกีฬาระดับโลกกำลังจะมีขึ้นในจีนนะครับโอลิมปิกฤดูหนาวเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็คาดว่าจะมีผู้สื่อข่าวต่างชาติเนี่ยเรือนร้อยหรืออาจจะเป็นพันเนี่ยเข้าไป ความกังวลที่มีอยู่ตอนนี้คือกระแส ชาตินิยม ที่ตามรายงานของวิลเลียมแกโลผู้สื่อข่าว VOA ที่รายงานเนี่ยบอกว่าเป็นกระแสชาตินิยมที่ปลุกปั่นโดยรัฐบาลปักกิ่ง ให้ชาวจีนเนี่ยต่อต้าน การทำงานของสื่อต่างชาติเพราะฉะนั้นทางสมาคมหรือองค์กรของสื่อมวลชนต่างชาติที่ทำงานในจีนเนี่ยก็แสดงความกังวลว่า ผู้สื่อข่าวที่ทำงานอยู่เนี่ยจะไม่ปลอดภัย จะถูกข่มขู่คุกคามทั้งจากรัฐบาลจีนที่ใช้มาตรการต่างๆอยู่แล้วแล้วก็จากกระแสชาตินิยมที่มาจากประชาชนจีนเอง ยกตัวอย่างตะกี้ มีการพูดถึงเหตุการณ์น้ำท่วมที่เหอหนาน นะครับ ก็ตามรายงานของวิลเลียมแกโลเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองมีผู้สื่อข่าว2คนเป็นอเมริกันคนหนึ่งแล้วก็เยอรมัน อีกคนหนึ่งถูกตามรายงานบอกว่าถูกชาวจีนชาวเมืองที่โกรธแค้นเนี่ยเข้าห้อมล้อมแล้วก็ควบคุมตัวไว้ถูกกล่าวหาว่ารายงานข่าวปลอม เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแต่รายละเอียดก็ไม่ได้บอกว่าแง่มุมของรายงานข่าวนี้ว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาของชาวจีนที่มีต่อการทำงานผู้สื่อข่าวต่างชาติไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เฉพาะเรื่องราวที่เป็นการเมืองเท่านั้นเองอย่างกรณีตัวอย่างว่าน้ำท่วมที่เหอหนานแล้วก็มีไปสร้างความไม่พอใจกับชาวเมืองที่ผู้สื่อข่าวต่างชาติรายงานก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแต่เรื่องที่เป็นเรื่องของการเมืองอย่างตามรายงานบอกว่าทางรัฐบาลจีนก็มุ่งเป้าตำหนิ BBC ที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องของค่ายปรับทัศนคติของชาวมุสลิมอุยกูร์อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดแล้วชาวจีนก็บอกว่ารัฐบาลจีนก็บอกว่าสื่อต่างชาติเนี่ยที่รายงานเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่ละเอียดอ่อนอย่างเช่นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องค่ายแรงงานเนี่ย เป็นข่าวปลอม ที่กุขึ้นมามีอคติมีความลำเอียงแล้วก็สร้างข่าวปลอมแล้วก็สร้างกระแสนี้ขึ้นมา ทีนี้ นักวิเคราะห์ก็ชี้ว่ากระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สอดคล้องกับโอกาสครบรอบ100ปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ทางผู้นำจีนเนี่ยจะต้องสร้างเรียกว่าภาพลักษณ์ของความเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอธิปไตย นะครับแล้วก็จะต้อง โต้ตอบกับต่างชาติตอนนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟัง จีนเนี่ยใช้นโยบายการทูตแบบแข็งกร้าวเขาเรียกว่า Wolf Warrior Diplomacy นะครับคือเป็นการทูตแบบ โต้กลับอย่างรุนแรงแล้วก็อาจใช้การข่มขู่แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยจะไม่ยอมเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีแต่เพียงฝ่ายเดียวจะเปิดฉากโจมตี ทุกฝ่ายที่มาตำหนิตนรวมทั้งสื่อมวลชนของชาติตะวันตกก็เลยทำให้เกิดความกังวลในเรื่องนี้เกี่ยวกับสวัสดิภาพความปลอดภัยของผู้สื่อข่าวที่ทำงานอยู่ซึ่ง ทางจีนก็บอกว่ากระแสต่อต้านเนี่ยกระแสชาตินิยมเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะว่าชาวจีนเนี่ยไม่พอใจที่มีการทำงานอย่างไม่เป็นธรรมมีอคติมีลำเอียงข่าวปลอมแต่ผู้สื่อข่าวของต่างชาติที่ทำงานก็บอกเรื่องนี้อาจจะไม่จริงเพราะว่า สาธารณชนจีนเนี่ยถูกปิดกั้นไม่ให้สามารถเข้าถึงรายงานข่าวของสื่อต่างชาติได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นกระแสต่อต้านเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติน่าจะมาจาก ความพยายามที่จะโหมกระพือจากทางการจีนหรือว่าสื่อมวลชนของจีนเป็นหลักด้วยครับอย่างไรก็ตามก็อย่างที่นักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตนะครับอาจารย์ลิมไทเหวยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจีนอยู่ที่มหาวิทยาลัย National University ในสิงคโปร์ก็บอกว่าโอกาสครบรอบ100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเป็นโอกาสที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะต้องแสดงให้ชาวจีนเห็นว่าเขาเองเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เพราะว่าเรื่องนี้จะมีส่วนในการสร้างความชอบธรรมในการสืบทอดอำนาจการมีอำนาจของตัวเองต่อไปซึ่งไม่มีกำหนดวาระนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยครับคุณนิติการครับ
ค่ะนั่นก็เป็นประเด็นเข้มข้นที่ต้องติดตามกันในจีนนะคะ กลับมาที่โอลิมปิกที่กรุงโตเกียวกันสักนิดนึง เพราะว่าเราก็เห็นประเด็นต่างๆที่เราได้นำเสนอกันมานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราว feel good สั้นๆมาฝากกันนะคะ เพราะว่าก็เก็บตกกันมาหลายประเด็นเลยตามรายงานของ AP นะคะ อย่างที่สร้างความฮือฮาล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยคือชัยชนะร่วมนะคะของจีอันมาโก แทมเบรีนักกีฬากระโดดสูงจากอิตาลีและมูทัสบาชิมจากทีมชาติกาตาร์นะคะ ที่ขับเคี่ยวกันถึงที่ระดับความสูงเกือบทำสถิติใหม่นะคะ แต่ว่าพลาดกันทั้งคู่สุดท้ายคณะกรรมการบอกว่า รับเหรียญทองร่วมกันได้ ทั้งสองคนก็เลยจับมือกัน แล้วก็ถึงขั้นกระโดดกอดกันด้วยความดีอกดีใจนะคะ ก็มีการรายงานเป็นแบบคลิปไวรัลกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เปิดเผยหลังจากรับเหรียญนะคะ ว่านี่คือข้อความที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังต่อไปว่านี่เนี่ยโอลิมปิกเนี่ยเป็นมากกว่ากีฬา แล้วก็บอกด้วยว่าการร่วมรับเหรียญทองกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนต่างชาติด้วยเนี่ยถือเป็นสิ่งที่งดงามยิ่งกว่าและเป็นเรื่องราวที่วิเศษนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือ สปิริตของนักกีฬาโต้คลื่นทีมชาติญี่ปุ่นที่แม้จะชวดเหรียญทองนะคะ แต่เขาก็ทำหน้าที่คือใช้ skill ภาษาโปรตุเกสของตัวเองที่มีเนี่ยทำหน้าที่เป็นล่ามจำเป็นให้กับผู้ชนะจากบราซิล โดยบอกข่าวดีกับเขาเป็นภาษาโปรตุเกส ก็เรียกเสียงชื่นชมนะคะ ทั้งจากตัว คู่แข่งจากบราซิลเอง แล้วก็ทีมผู้จัดโอลิมปิกเองด้วยนะคะ อีกเรื่องนึงคือในการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันก็จะต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะและผู้บาดเจ็บ มีเรื่องนึงคือนักวิ่งจากสหรัฐนะคะ ไอซายาจูเวตไปวิ่งแล้วก็หกล้มนะคะ ไปชนเข้ากับไนเจล อาร์มอสจากบอตสวานา แต่ทั้งคู่ก็ไม่โกรธกันและยังจับมือแล้วก็เรียกว่ากอดคอกันเข้าเส้นชัยไปนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ชัยชนะ และอีกคู่หนึ่งคือ นักแข่งขันไตรกีฬาจากนอร์เวย์ที่จะกลับบ้านมือเปล่าไปที่อันดับ 24 แต่สุดท้ายเธอบอกว่าเธอได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองก็คือใช้เวลาในการแข่งเนี่ยไปให้กำลังใจนักกีฬาจากเบลเยียมนะคะแคลร์มิเชลที่ทรุดลงกับพื้นนั่งร้องไห้ระหว่างการแข่งขันคือจะยกเลิกจะไม่แข่งต่อแล้วให้ตัดสินใจคือสู้แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายไปได้นี่ก็เป็นเรื่องราว feel good นะคะดีต่อใจในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกค่ะเอาละค่ะจากเรื่อง feel good อาจจะส่งท้ายด้วยเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยกู๊ดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของประเด็นจากคู่รักที่กลายเป็นคู่ร้างแต่คนที่อ้างว้างเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่คนนะสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เขานำมาอยู่ด้วยกันบางครั้งก็เรียกว่าเป็นลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวกันถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลจนนำไปสู่แนวคิดว่าเอ๊ะเราจะจัดการกับสัตว์เลี้ยงของคู่ร้างเหล่านี้ได้อย่างไรเชิญคุณคมสันเลยค่ะ
ครับคุณนิติการครับยามรักกันฮะน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะฮะแต่พอจะหย่าร้างกันฮะการแบ่งสินทรัพย์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับโดยเฉพาะเรื่องของสัตว์เลี้ยงประเด็นนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะฮะจนถึงขั้นมีการร่างกฎหมายสำหรับคู่รักที่ต้องตกลงกันว่าใครจะเป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวหลังจากแยกทางกัน ในเบื้องต้นครับถ้าเกิดเป็นสินทรัพย์ปกติครับคู่รักอาจจะตกลงกันผ่านสิ่งที่เรียกว่า prenuptial นะครับซึ่งก็คือข้อตกลงในการแบ่งทรัพย์สินของคู่รักถ้าเกิดเป็นเครื่องประดับรถยนต์บ้านที่ดินมันพอจะแบ่งได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงมันจะแบ่งยากครับที่สหรัฐก็เลยมีการยื่นร่างกฎหมายที่ล้อมาจาก prenup ครับเป็นคำว่า petnup เพื่อที่จะช่วยให้ลดการพิพาทเวลาหย่าร้างกัน สำนักข่าว AP ครับรายงานถึงร่างกฎหมายที่ชื่อว่า petnup กำลังถูกยื่นให้สภานิติบัญญัติของรัฐนิวยอร์กพิจารณาอยู่ทางด้านเจมส์ สกอฟิสนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกของรัฐนิวยอร์กครับเขาสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้โดยสกอฟิสให้ความเห็นว่าหมาและแมวคือสมาชิกของครอบครัวจะมาใช้หลักพิจารณาเหมือนวัตถุเป็นสิ่งของไม่ได้ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดูเล็กน้อยแต่ทนายความที่จัดการเรื่องหย่าร้างในนิวยอร์กฮะคนนี้ชื่อว่าอาดัมซีทรอนเขาบอกว่านี่คือกฎหมายที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคู่รักที่มีสัตว์เลี้ยงและควรทำสัญญาที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตั้งแต่เริ่มใช้ชีวิตด้วยกัน ซีทรอนยังกระซิบบอกนะครับว่าต่อให้ไม่มีกฎหมาย Petnup คู่รักก็ควรที่จะระบุให้ชัดฮะทำเป็นสัญญาร่างเอกสารขึ้นมาบอกเลยครับว่าถ้าเกิดเลิกกันสัตว์เลี้ยงจะเป็นของใครและระหว่างนั้นค่าใช้จ่ายทุกอย่างหาหมอทำหมันคนคนนั้นครับควรที่จะเป็นผู้ชำระเงินแล้วก็เก็บเอกสารบิลต่างๆเพื่อใช้ในการยืนยันการเป็นเจ้าของ เรื่องการแย่งสัตว์เลี้ยงช่วงหย่ากันเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะครับอย่างในเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีครับมีอยู่กรณีหนึ่งแย่งสุนัขกันมีการฟ้องร้องด้วยปรากฏว่าที่ผ่านมาตัวสามีครับไม่สามารถคุมสุนัขของตัวเองขณะที่ออกไปเดินเล่นได้เผลอฮะไปทำร้ายสุนัขของบ้านอื่นภรรยาเลยเอาจุดนี้ครับมาเป็นข้อเรียกร้องว่าสามีไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอศาลก็ตัดสินให้ภรรยาได้สุนัขไปดูแล ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับเพราะในบางกรณีศาลอาจจะตัดสินให้ทั้งคู่ดูแลสัตว์เลี้ยงร่วมกัน ทีนี้พออยู่คนละบ้านครับก็ต้องมีการตกลงตารางวันที่ที่จะผลัดกันดูแล
อืม
อย่างเช่นวันจันทร์ฮะถึงวันศุกร์อาจจะอยู่บ้านภรรยาวันเสาร์อาทิตย์ให้ไปอยู่บ้านสามีอะไรทำนองนี้ ในมุมมองของคนเลี้ยงอาจจะโอเคนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาพฤติกรรมสัตว์อย่างคาริสนัฟตี้บอกว่ามันจะส่งผลเสียต่อสัตว์เลี้ยงได้ เธอศึกษาพฤติกรรมของสัตว์มาราวๆ 26 ปีแล้วครับเธอเห็นว่าสัตว์จะมีปัญหาด้านพฤติกรรมถ้าเกิดจะต้องเลี้ยงแล้วก็ถูกเลี้ยงดูร่วมกัน การเดินทางไปมาระหว่างบ้านสองหลังนะฮะนัฟตี้บอกว่าแยกกันถาวรดีกว่าควรทำสัญญาล่วงหน้าให้ชัดทั้งหมดนี้ครับเพื่อประโยชน์และก็ความสุขสุขภาพจิตของสัตว์เลี้ยงในระยะยาวครับคุณนิติการครับ
ก็เป็นประเด็นที่เราก็หลายคนที่อาจจะมีคนรักและอาจจะลืมนึกถึงไปก็คือเวลารักกันเนี่ยก็คืออาจจะอยากจะสร้างครอบครัวกันเสียเต็มที่รวมถึงดึงสัตว์เลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีการเขาเรียกว่าคิดหน้าคิดหลังคิดให้รอบคอบเพราะว่าเขาไม่ใช่สินทรัพย์เขาคือสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความรักเหมือนกันนะคะเอาละค่ะต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะที่มาร่วมอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ